สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เน้นๆครับผม เมียมากินผัด ผัดเผ็ด แกงป่าเนี่ยพวกน่ะกระชาย พริกมะเขือกะเพราครับผมเมียมากินครับผม เมียมาปลาดุก อืม เมียมาผัดเผ็ดปลาดุกเนี่ย กะ ชอบผัดก็ต้องกินนะครับ ยัง เดี๋ยวเดี๋ยว ดูยพริกแกง เอาเปี้ยนข่อยมันคือบ่หุ่งเถอะพี่น้อง คือบ่สว่างเดี๋ยวข่อยขอเปิดหน้าต่างกันบ้าง
มันมืด
เอาเนี่ย เปิดหน้าต่างกันบาดก่อนนะพี่น้อง นี่เอา ใส่ เนื้อปลาดุกล้างทำความสะอาดประมาณ ห่วย ตะหน่อยล่างนี่ หายห่วงครับผม อู้พริกแกงแตกมันเนี่ย แค่ว่า แค่ว่าเราเห็นเมนูนี่ มันแซ่บเนี่ยพี่น้อง อือหือ พริกแกงมาจาก ภาค ภาค ภาคใดเนี่ย
ผักไก่
ภาคใต้ครับผม นครนครศรีธรรมราช หรือสุราษฎร์ธานี ร้อยจังหู ใส่น้ำ นิดนึง กึบกึบหน่อย กึบกึบให้พริกแกงเขาเนื้อปลาหน่อยอืม อืมเราไม่ได้คน เรากึบกึบเฉยๆ อืม
คนก็บ่เป็นหยังมันผัด
โอ้คนกับเป็นอย่างนั้นผัดนะนี่เห็นไหม
เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเลย
เติมน้ำเลยครับผมเติมน้ำรอแล้วก็ตุ๋นไว้นะเนี่ย
แกงปลาดุกนะพี่น้องนะ
แกงปลาดุกแกงเผ็ดปลาดุกนะครับ โอเค
เราจะปิดฝาไว้
จ๋าจ๋า น้องเนเน่เรียกอยู่ข้างนอก ปั่นดีๆ
แน่นๆเลย
เอาฝาปิดก่อนไหมครับ นี่นะครับ ฝาใหญ่ โอ้ยฝาเล็กนี่ฝาใหญ่นี่อี โอเค แค่ว่าว่าปรุงรสเลยพี่น้องใส่ใบมะกรูดหรือบ่แม่ บาดฉุนมากอู้หูหู ข่อยบ่อยากเว้าพี่น้อง อื้อหือ ข่อยอยากให้พี่น้องได้กินน้ำข่อยได้ใส่น้ำตาลลงไปครับผมชูก้า รสดี ข่อยอยากให้พี่น้องได้กิน ปูนนัว นี่เครื่องเครื่องเครื่องผัดเผ็ด เครื่องแกงป่า
แกงปลาก็ได้ผัดก็ได้
ครับผมผัดเผ็ดก็ได้ พอเนื้อปลาเฮาสุกได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรอเปียอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮาก็สามารถ จุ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 ได้ เนาะ มันก็เฮ็ดได้หมดแหละพี่น้องเพราะว่ามัน มีเครื่องดับข้าวอยู่แล้ว เฮาคนเบาๆเดี๋ยวเนี่ยปลามันจะแตก โอ้โห เผ็ดร้อนมากเมนูนี้
ปิดฝาไว้อีกก่อน
เมนู เดี๋ยวค่อยชิมถ้าไม่พอดีก็เติม น้ำปลาเนาะปิดฝาไว้ก่อนครับผมอบผักให้สุก เดี๋ยวค่อยใส่กะเพราครับผม อืมเนี่ยคือหอมเถอะ
อันนี้ใบกะเพรากับ ใบมะกรูดฉีก
หมูใบมะเพราใบกะเพราครับผมกับใบมะกรูดใบมะกรูดแพ้บ้านแล้วก็ลงไปแล้วล่ะ
ลงไปแล้วรอบนึงอันนี้รอบสอง
อืม เมนูนี้แพ้ว่าเฮ็ดขาย ทุก ทุกเอ่อทุก ตรงนี้เมนูนี่ ตอนแพ้ว่าขายกับเขานะ แต่ว่ามันก็เนาะ คือสภาพเศรษฐกิจมัน
ต้นทุนมันสูง
อืม อ่ะ นี่เฮาได้กับข้าวเฮา
ได้กับข้าวแล้วจ้าปิดไฟเลย
ครับกับข้าวแรง โอเค ขอบคุณมากเนี่ยถ่ายรูปได้ไหน มันไม่เห็นว่ะ
เห็นบ่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค กับข้าวแรงยั่วๆจ้าผัดเผ็ดปลาดุก พี่ๆท่านใดอยาก อุดหนุน ปลาแดดเดียวเนื้อแดดเดียวไส้กรอก กินกับข้าวแหนม แล้วก็แจ่วบอง
เห็ดหมูด้วย
ปลาสลิด นะครับ
ปลาโหลด
ปลาหลดปลาหลดมีแล้วปลาเซียมปลาเนื้ออ่อนก็มีแล้วนะครับ
ผู้ใด
พี่ๆคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะพี่พี่ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับ วันนี้
สบู่นี่โคตรนุ่ม
ครับ
ไปนะนะดูดิ
แค่ว่าเป็น ครับ โอเคได้กับข้าวแล้วปิดแก๊สเรียบร้อยนะแม่ครับ
ดูนี่
ฮะ
ดูนี่
ปื้ดสบู่
เล่นสบู่อีกแล้ว
ไม่ใช่เล่นเพราะนี่นี่ระบายสีครับผม ระบาย
แม่ หนูใช้นิดหน่อย ใช่
ระบาย ระบาย
ใช้นิดหน่อยทำไมมันเยอะ
เน่เน่ตัวนี้เขาเรียกตัวอะไรนะ
คุณลูมี่
คูรุมิโอ้คูรุมิระบายเสร็จแล้วหลังจากเลิกโรงเรียนมา อืม ที่งานบุญเสียก็
และ
อีเยี่ยมเลอะ อาบน้ำเลยนะ กินกิน กลับมา กินข้าวเรียบร้อยแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อถ้วยหนึ่ง
เหมือนสีเหมือนข้าวเลย
เออไปล้างออกดีๆวาย ไปล้างออกดีๆมามา คุณครูบอก คุณครูบอกเน่เน่ เน่เน่ผอมลงหรือเปล่าเนี่ย
หอม
ใช่เนเน่ลดความอ้วนค่ะเพราะว่าเนเน่จะไปประกวดมิสแกน มิสแกน
เหมือนถุงมือเลยเหมือนถุงมือยัดไส้กรอกเลย
โอ้ ครับเหมือนถุงยัดไส้กรอก เนเน่จะไปประกวดมิสแกนบ้านทุ่งค่ะ อืม แนะนำตัวเดินเข้ามาสวยๆ เด็กหญิงแพทองธารแม่แพรวาส่งเข้าประกวด รายการ Miss Grand University and the very good and the comedian and the sick
ไม่ออกว่ะ
อะไรอย่าพูดเพราะๆโอ้ย
แล้วคือ
แสดง
no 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 ไม่ออก
no no
โอ๊ยคือไม่ออกค่ะ
เล่นสบู่ <laughs> ล้างมือ ล้างดีๆ
ไม่ออกไม่ออกสบู่สบู่ อี คิว อี อี คิว ใจแลนด์ไม่ออก
โอเคบ๊ายบายก่อนมิสแกน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แล้วเจอ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
ง่ายค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าไม่กดหนูจะบุกบ้านไป ไป ไปไป ไปขโมยของนะคะ
โอเค